ครับเพื่อนๆครับเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็จะเป็น นะครับผม นะการทำความรู้จักกับ Panel นะครับ Panel Panel นะครับ Panel คืออะไรนะครับ Panel ก็จะเป็นหน้าต่างย่อยๆนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะเห็นไหมนะ Panel ฮะ ตรงนี้ครับเรียกว่า Panel นะครับ Panel ฮะ นะครับเป็นหน้าต่างย่อยที่รวบรวมคุณสมบัติการทำงานของเครื่องมือต่างๆไว้นะครับให้เราเลือกปรับ แต่งการใช้งาน นะครับ นะฮะ ซึ่งเขานะจะทำมาเพื่อให้แบบ เราเลือกใช้ในการปรับแต่งได้อย่างง่ายๆนะครับง่ายดายโดยไม่ต้องเปิด หา นะครับคำสั่งนะครับในใน ในเมนูนะครับในเมนูนะในในเมนู ในเมนูบาร์ต่างๆนะครับ นะในใน Photoshop ซี เอส หก นี้นะครับจะมี นะครับ Panel ทั้งหมดอยู่ประมาณ ยี่สิบหก รูปแบบนะครับ ยี่สิบหก รูปแบบด้วยกัน นะฮะ เรามาดูการปิดเปิด Panel ดูนะครับว่าว่าว่าเขาปิดเปิดกันที่ไหนนะครับสมมติว่านะฮะในกรณีที่นะครับเพื่อนๆเปิด โปรแกรม Photoshop ขึ้นมาหรือว่านะครับเผลอไปไปไป ลบ ปิดอะไร Panel ต่างๆออกไป นะฮะเผลอไปลบอะไรต่างๆโค้ดปิดอะไรต่างๆเนี่ย นะ บางทีมันอาจจะมาแสดงมาไม่ครบนะฮะ เห็นไหมสมมติว่าเราเราเรา เกิดไปปิดนะฮะส่วนประกอบที่สำคัญในการทำงานแล้วมัน เราไม่สามารถที่จะทำงานได้นะฮะ ในการเปิดปิด Panel หรือว่า นะฮะ ลบเนี่ยเรามาดูตรงนี้ครับให้มาให้เพื่อนมาที่ Windows นะฮะ Windows นะก็จะมีนะฮะ แถบ Panel ต่างๆนะฮะนะฮะ ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ เมื่อกี้เราลบอะไรไปนะฮะเมื่อกี้เราลบอ่า info อ่า ไม่ใช่เมื่อกี้เราลบ layer ออกไปนะครับ layer นะฮะพอเราคลิกก็จะออกมาเนี่ย พอเราจะปิดก็ปิดตรงนี้ได้ เวลาจะเปิดเราก็มาเปิดนะครับ layer นะครับสังเกตตัวที่ active อยู่ตัวที่ที่ที่ปรากฏอยู่จะขึ้นเครื่องหมายถูกข้างหน้านะครับ นะฮะ ก็ลองเลือกดูนะครับ เมื่อกี้ Navigator เราเปิดกลับขึ้นมานะฮะ สไตล์นะครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้ว นะครับก็ลองเปิดใช้ดูนะฮะ Channel นะครับก็ลองเปิดใช้ดู Selector ก็ลองเปิดใช้ดูนะครับ Brush นะลองเปิดใช้ดูนะครับ เนี่ยตรงนี้ใช่หมดเลยครับเนี่ยฮะ สามารถตรงนี้ก็คือย่อกลับไปเปิดก็คลิกเข้ามาตอนนี้ก็ย่อกลับคืนไป นะครับ นะครับ ย้ายไปมาได้เหมือนกันครับย้ายไปมาได้แล้วเพื่อนอยากย้ายก็เนี่ยดึงขึ้นมาเลยครับดึงมา มาวางไว้วางไว้นะฮะวางไว้วางตรงไหนก็ได้ฮะ ก็อยู่ตรงนั้นเห็นไหมฮะ นะครับ Selector นะครับก็ออกแบบอักษรต่างๆนะฮะ เปิดปิดได้นะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะเห็นไหม Histogram Histogram ก็มี นะครับหรือว่าจะเป็น History History ก็คือ นะครับ มันเก็บเก็บขั้นตอนการทำงานของเรานะครับ นะจาก นะจาก ครับจากล่าสุดนะ ตอนนี้จะเป็นการเก็บขั้นตอนการทำงานของเราว่าเราทำงานอะไรไปบ้าง นะครับผมสามารถที่จะเลือกได้ เพื่อกลับไปสู่ขั้นตอน นะครับก่อนหน้าหรือว่าหลังจากนั้นได้นะครับ นะ นะครับ ก็ลองดูว่าอะไรขาดอยู่ก็ ก็ดูได้ตรงนี้นะฮะ โอเคครับ สำหรับ นะครับ พาแนล ก็ ก็ สามารถเลื่อนนะครับเลื่อนได้ฮะเลื่อนได้ เราสามารถเลื่อนได้ครับ ครับสามารถเลื่อนขึ้นลงได้ครับ นะครับสามารถยบเนี่ยยบได้ ขยายได้ออกมานะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆลองเล่นดูนะครับจะได้คุ้นเคย นะครับการใช้เครื่องมือนะครับจะได้ จะได้สะดวกรวดเร็วนะครับ ลองเล่นดูครับ ย่อขยายได้หมดนะอ่า นะดึงไปไหนได้ครับ ดึงมานี้ยังได้เลยครับ เพื่อความสะดวกในการทำงานก็สามารถ ดึงไปมาอย่างนี้ได้เลยฮะได้เลยนะครับเห็นไหม เอากลับก็แค่อ่าลากไปกลับไปที่เดิม นะครับถ้ามันหาย ถ้ามันหายก็มาเปิดที่ Windows ครับแค่นั้นครับลองเล่นดูนะครับสำหรับ Panel นะครับให้คุ้นเคย นะครับเผื่อเล่นไปเล่นมาเครื่องมือหายนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับเข้ามาดูที่ ที่ Windows นะครับ นะครับแรกๆที่ผมลองใช้ก็ นะก็ เล่นไปเล่นมาแล้วมันหายไปก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหน แล้วก็ก็ได้เรียนรู้ตรงนี้มา ก็ได้รู้ตรงนี้มาก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในในคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ